สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พามาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ขยายนะจ๊ะไม่ใช่เพาะ มันมีหลายวิธีนะ แต่ส่วนมากนะ ถ้าใช้ไข่ไก่ฟองเดียวก็โอเคแล้วก็ได้นะเหมือนกันนะ ไข่ไก่ฟองเดียวนะ ได้น้ำห้าขวดอ่ะ เนี่ยใส่น้ำไปประมาณนี้ แล้วตอกไข่ฟองเดียว ฟองเดียวนะ แล้วก็ตักเอามาใส่ในขวดนี้หนึ่งช้อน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  แล้วก็เขย่าเขย่า สิบห้าวันก็เริ่มแดงแล้วนะ ไข่ไก่ฟองเดียวก็แดงได้เหมือนกัน แล้วทีนี้เราจะมาขยาย ขยายเชื้อกับเพาะเชื้อไม่เหมือนกันนะ ถ้าเพาะเชื้อมันจะทำให้ เอ่อ เราเริ่มต้นทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคือการเพาะเชื้อ แต่ถ้าขยายเชื้อคือเนี่ยเป็นหมดแล้ว อันนี้เป็นหมดแล้ว แล้วเราก็เอาหัวเชื้อเข้ามา ขยายต่อ เห็นไหมจ๊ะ เพื่อนใหม่ยังไม่รู้ คนเก่าๆรู้มาแล้ว เราก็เอาไข่ไก่เนี่ยตอกใส่กับกะปิผสมกันไป แล้วก็เทนี่ แล้วก็คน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  แล้วก็กรอกใส่ขวด เนี่ยอย่างเงี้ยคือการขยายเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดีมากนะ เดี๋ยว ขอหน่อย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาช่วยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามแข็งแรง ช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี บ้านใครส้วมตันนะ รับรองได้ เอาไปเทใส่ซิงตันส้วมตันนะ จุลินทรีย์ตัวนี้จะไปช่วยย่อย ฟีไอ้นั่นกะปิลูกกะปิ เอามา เนี่ย ไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตรากกระตรึงไนโตรเจนได้ดีมาก เดี๋ยวตั้งกล้อง ตั้งกล้องแพรบ ง่ายๆเลย เนี่ย กะปิ จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่กะปิก็ได้นะ แต่ถ้าใส่กะปิแล้วมันสีมันจะเข้มขึ้นแค่นั้นเอง นี่ เอาตอก ใส่ไปที่นี่ <laughs> ไม่มีสูตรตายตัว อืม ใส่เข้าไปก็ตอก <laughs> อ่ะ ผสมน้ำหน่อย ให้มันเข้ากัน ง่ายๆ ไม่มีอะไรยาก มันมีหลายสูตรนะ บางคนก็ใส่หัวหงหัวหอมอะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ ไข่ไก่อ่ะ คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขากินโปรตีน อะไรที่เป็นโปรตีน นี่แหละ เขาชอบ เขาก็จะกิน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 แล้วเขาก็ขับขับขับถ่ายออกมา บรรดาขี้ๆทั้งหลายเป็นปุ๋ยหมดอ่ะ ใช่ไหม ขี้คนขี้วัวขี้ควาย ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ พวกเนี้ยเขาจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย ใส่ไปเนี่ย ได้แคลเซียม <laughs> การที่จะปลูกผักสวนครัวก็ต้องรู้วิธีการดูแลวิธีการบำรุงเนาะ เนี่ยต่อแค่นี้แหละไม่ต้องมีอะไร ทอดเลยใครจะใส่ผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาปลาร้าได้หมด แล้วแต่ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรพอดีอาเฮียไปเติมน้ำมันแล้วก็ได้น้ำมาฟรีๆ เอ่อเขาแจกน้ำ เขาแจกน้ำมัน เออเขาแจกน้ำมันแต่เราไปซื้อนี่ไงซื้อน้ำแพ็คละเท่าไหร่พันห้า <laughs> แล้วแถมน้ำมัน <laughs> บ้าบอคอแตก อืม อ้าวใส่เทเลย แค่นี้เองจริงๆทิ้งไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็แดง ทิ้งไว้ในกระมังกระมังก็แดงเหมือนกัน เนี่ยการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆ ไม่ยาก ทีนี้ทำไงต่อจ๊ะ นี่คือ ตัวขยาย อันเนี้ยเพาะเชื้อเออแบบนี้นะเอางี้ดีกว่า นี่คือการเพาะเชื้อ เนี่ย อ่ะสมมติเพาะเชื้อนะทำแบบนี้ อืม เติมเข้าไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกรอก อ่ะใส่เข้าไป อันนี้เพาะเชื้ออ่ะ เนี่ยทำให้ดูแบบนี้การเพาะเชื้อ ไอ้ขวดนี้นะเพาะเชื้อ ทำสองวิธีเลย นะในคลิปเดียวกัน เนี่ยเนี่ยเพาะเชื้อเสร็จเรียบร้อย ไอ้ขวดนี้อีกประมาณสิบห้าวันก็แดงนะอันนี้เพาะเชื้อนะ เอาตั้งไว้ก่อน อันนี้ขยายแล้ว นี่ขยายเชื้อก็เอาตัวที่เป็นเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว เอามาขยาย แป๊บเดียว เดี๋ยวก็แดง ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยาก แล้วก็คนๆ คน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  อันนี้เป็นน้ำประปาที่เราใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะ เหม็นดี <laughs> ใครๆก็รู้ ว่ากลิ่นดีแล้วเราก็กรอกครับท่าน กดเข้าไปกดให้มันจมน้ำ มีช่องไหนก็ทำไป ช่องนี้ก็ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงกันนะพวกเรา นี่เราก็ได้แล้วใช่ไหม หนึ่ง นี่เห็นป่ะเดี๋ยวมันก็จะแดงแบบนี้ นี่ เอาวางอึ๊บวางไว้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กรอกแบบนี้แล้วก็วางอยู่ในร่มก็ได้นะไม่ต้องไปวางกลางแดดใดๆทั้งสิ้น อยู่ในร่มก็แดงเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยอยู่ในในร่ม แดงเหมือนกัน <coughs> กำลังฝึกร้องเพลง เรนูนคร ถิ่นนี้ช่างมี มนต์ขลัง ได้พบนนนาง ดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง น้องนุ่งสิ้นไหม ไว้ผมมวยสวยเพลิดพริง พี่รักเจ้าแล้วแท้จริง สาวเวียงพิงแห่งเมืองอีสาน เราเคยสัมพันธ์ จำเนื้อไม่ได้ สมองไม่ดี สมองไม่ค่อยจะดี ความจำเลอะเลอะเทอะเทอะ จำได้อย่างเดียวใครเป็นหนี้ <laughs> เราจำได้อย่างเดียวใครเป็นหนี้ อะ คนไหนที่เป็นหนี้เราติดหนี้เราเราจำแม่น <laughs> ผ่านมาหลายปี ที่เธอเป็นหนี้เรา บอกว่าจะใช้หนี้ ตั้งนานแล้ว ทวงกันเนี่ยทวงกันออกสื่อเนี่ย นี่ นี่นะ เก็บเอาไว้ในที่ร่มได้ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเรียนรู้กันไปนะจ๊ะพวกเราส่วนมากพวกเราเรียนรู้ได้หมดนะทุกคน อ่านออกเขียนเขียนได้ก็เรียนรู้ได้ ปลูกพืชผักสวนครัวดูแลกันให้ดีๆ วิธีการเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลย จริงๆเราทำถังใหญ่ไว้ด้วย เรามีถังใหญ่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสิถังใหญ่ไง Early one morning, one morning in spring, to hear the birds within the nightingale sing. จบ จำไม่ได้ จำเนื้อไม่ได้ ร้องเพลงอะไรก็ได้ที่เราอยากจะร้อง ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน อุ๊ย นะจ๊ะ พวกเรานะทำช่องไปนะ ช่องนี้อาจจะยังไม่มีคนเห็น เราไม่ค่อยไอ้นั่นซีเรียส เพราะว่าเราไม่ได้ กลับไปนู่นกลับไปนี่ไม่ค่อยกลับไปหาใครอะไรเงี้ยช่องนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนเห็นแต่ถามว่าเราซีเรียสไหมเราไม่ซีเรียสอะเพราะเราเองก็ทำไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าสมมติช่องนี้ผ่านอีกช่องนึง เป็นช่องที่สี่ที่แบบเปิดสร้างรายได้ได้แล้วมีโฆษณาวิ่งเข้ามีรายได้มีเหรียญขึ้นแล้วนะโอ๊ยก็ต้องขยันลงคลิปอีกอะใช่ป่ะ เออมันก็ต้องขยันลงคลิปอีกอะ ถ้าไม่ลงเหรียญมันก็ขึ้นช้าไง ถามว่าเออไม่ลงเนี่ยมันขึ้นไหมมันขึ้นนะแต่มันขึ้นช้านะเหรียญนะจะบอกให้ ถ้าอยากให้ขึ้นเร็วก็ขยันลงคลิปแค่นั้นเอง ช่องไหนที่เปิดสร้างรายได้ละได้แล้วเนี่ยต้องขยันลงคลิป เพราะฉะนั้น อดทน มุ่งมั่นเดี๋ยวกันมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา นะจ๊ะ ทุกคนทำได้ คือหลายคนทำได้เราก็ทำได้แหละ ใช่ไหมหลายคนเขาเรียนรู้นู่นนี่นี่นั่นเขาเรียนรู้ได้เราก็ทำได้เหมือนกัน ใช่ไหมอุ๊ย I hear her voice in the morning hour she calls me. The radio remind me of my home far away. And driving down the road I get the feeling that I should have been home yesterday. เห็นไหม เราก็ฝึกพูดภาษาอังกฤษได้จากเนื้อเพลง <laughs> I hear her voice in the morning hour she calls me. The radio remind me of my home far away. And driving down the road I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday. Country road, take me home to the place I belong. เฮ้ย เลอะเทอะ West Virginia Mountain Mama, take me home, country road. I hear her voice in the morning now she calls me. The radio remind me of my heart far away. เราเป็นคนชอบร้องเพลงสากลด้วยนะ เพลงอะไรที่แบบ ญี่ปุ่นสากลจีน ชอบเพลงไหนก็ฝึกร้องเพลงนั้นแหละ 甜蜜蜜你笑得甜蜜蜜好的ไม่ไม่มีเนื้อก็ไม่มีเนื้อก็ไปไม่เป็นแหละ ต้องมีเนื้อ อันนี้ให้เหลือไว้หน่อยนึงนะจ๊ะแล้วก็เขย่าเขย่า นี่ ทำไปนะจ๊ะทุกๆคน ทำไปแบบไม่ต้องขอให้แค่ขยันลงคลิป อย่างที่บอกอะคลิปสั้นสลับคลิปยาว ช่องนี้อาจจะไม่มี ใครเห็น ไม่ใช่อาจจะไม่มี ยังไม่มีใครเห็นไงช่องนี้แต่เราก็จะทำไว้ แค่นั้นเอง เพราะว่า ช่องกลุ่มปลูกผักเนี่ยลงคลิปไปเหอะ ลงไปไม่ต้องสนใจยอดวิวอ่ะแล้วนานๆกลับเข้าไปย้อนไปดูเด้อยอดมันเพิ่มขึ้นยอดวิวมันเพิ่มขึ้นมันคือมีคนมาเจอช่องเราคนที่รักการปลูกมาเจอช่องเราแค่นั้นเอง เออถ้าเราไม่ไปเปิดตัวนะยังไงยอดวิวมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเออ ถ้าอยากให้มีผู้ติดตามที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย ถ้าอยากเปิดตัวก็ไปที่ช่องกลุ่มเกษตรกลุ่มปลูกผักทุกกลุ่มแค่นั้นเอง เท่ากับเราเปิดตัวแล้ว เปิดตัวก็จะมีคนเห็นคนรักการปลูกมือมาหัดปลูกมาเจอช่องเรา ส่วนช่องนี้ไปเรื่อยๆไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวจะทำนะครับเหนื่อยครับท่านพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อืม คือแบบทำแบบไม่สนใจโลกแล้ว ลงคลิปไปงั้นเองอะ ลงไปจนกว่าพวกเราจะถึงวัยวัยเกษียณ อีกหน่อยก็เกษียณกัน ชีวิต คือมันถึงจุดจุดหนึ่งที่พวกเราจะต้องพัก นะ อนาคตข้างหน้าพวกเราก็ได้พักกันทุกคน เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว แก่เฒ่าชรามากๆก็ต้องพัก ทำอะไรไม่ไหวก็ต้องพัก อีกหน่อยก็นั่งกินนอนกินพวกเราสบายแล้ว <laughs> นั่งกินนอนกินเอาบ๊อบแก่เฒ่าชรามันก็จะเป็นอย่างนี้นะพวกเรา มันก็จะนั่งกินนอนกินกันทุกคนนะถ้าเกิดเรายังไม่แบบแก่ตายซะก่อนเอ้ยยังไม่ตายก่อนแก่ พวกเราก็จะได้นั่งกินนอนกินกันทุกคนจริงๆไปดีกว่าฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักช่องนี้ยังไม่ค่อยมีคนเห็นก็ฝากไปก่อนช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะจ๊ะทุกๆคน ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาฮาหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ ให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอ่ะไหนตั้งดิ โอ้ย อ่ะไหน ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาอันนี้ดีกว่าอ่ะ เอาขึ้นปกคลิป ดีไหม เอาขึ้นปกคลิปดีไหมจ๊ะ ถ่ายไว้ก่อน โอเค ไปละ ทำงานทำงาน ไปถ่ายอีกหลายช่องเลยเนี่ย แค่นี้นะ